สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะฮะผมก็จะมา บอกเคล็ดลับอะไรบางอย่างที่เราไม่เคยรู้เลย ตั้งนานขับรถไถมาตั้งนานก็ไม่รู้นะว่า เบรกรถไถเนี่ยมันสามารถ เลือกฝั่งเบรกได้นี่มาดูนี่ เห็นไหมนี่ ไอ้ตรงเบรกเนี่ยมันมีอยู่สองฝั่งแล้วมันมีเหล็กกั้นอยู่ข้างหลังนะฮะนี่แล้วก็ ถ้าเราเอาอันนี้ออกเนี่ยมันจะสามารถ แยกเบรกฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้ อันนี้เราก็เพิ่งรู้นะฮะ แล้วทีนี้มาดูว่าไอ้เนี้ยเราจะใช้ในกรณีไหน ในกรณีที่รถเนี่ยมัน ถอยแล้วมันติดอยู่กับไอ้พ่วงข้างหลังเนี่ยนะฮะ อันนี้เนี่ยถ้า ตรงเนี้ยตอนเนี้ยกระบะมันไม่มีของเราสามารถกระชากแล้วให้มันหลุดออกจากอันนี้ได้เลยนะฮะแต่ในกรณีที่ของเต็มหนักเป็นตันเนี่ยเวลาจะขับเดินหน้าแล้วไอ้อันเนี้ยมันยกปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด ตามล้อนะฮะทีนี้เราจะมาดูว่า มันจะได้ผลจริงไหมเวลาเราเหยียบเบรกหนึ่งข้างเพื่อให้รถมันหมุนตัวเองได้นะฮะ มาดู โอ้โหนี่นะฮะได้ผลจริงๆด้วยนะฮะแล้วมึงเกี่ยวอะไรเนี่ยได้ผลจริงๆด้วยเวลาเราเบรกหนึ่งข้างเนี่ยและให้รถมันหมุนล้อแค่ข้างเดียว ทำให้รถมันแบบบิดคืนกลับมาได้โดยที่ว่าล้อเนี้ยไม่จำเป็นต้องหมุนเลย สามารถใช้ในกรณีที่ รถมันบรรทุกหนักได้นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ผมว่าคงจะได้เก็บความรู้กันไม่มากก็น้อยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ